มันเป็นปัญหาการติดตั้งระบบที่ล้มเหลวในปี 2 ผมว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการวางแผนในช่วงซัมเมอร์
อืม
คือจริงๆแล้วว่าเราควรจะหามิดฟิลด์หมายเลข6สไตล์แบบสาย control มา คือการผลักดันคอบบี้ไมนูเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืม
แต่คอบบี้ไมนูมันไม่ใช่ว่า เราไม่ต้องการนักเตะสเปคแบบเดยองแล้วที่เป็นม
อืมิ
ดฟิลด์ยุค modern สมัยใหม่ที่ต้านการ pressing ได้ดีมันไม่ใช่แบบนั้น เราควรจะหาตัวแบบนั้นน่ะมาคู่กับไมนู แล้วก็มาเป็นตัว support กาเซมิโร่หรือให้ยืนคู่กัน ผมถึงได้เสียดายเดแคนไรท์เนี่ยถึงทุกวันเนี้ย
อืม
จริงๆถ้าเกิดเรายอมเจ็บตั้งแต่ตอนนู่นนะ
ถูก อืม
ตอนนู่นมันก็ปัญหานี้ก็จบไปแล้วนี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสโมสรเราละทิ้ง ความสำคัญของผู้เล่นตำแหน่งนี้ไปได้ยังไงนะผมไม่เข้าใจเลย
อืม
นะครับประมาณนี้
มึงไปซื้อผู้รักษาประตูโน่น
อืม
ไอ้ควาย
ไม่ประตูอะมันคนละเคสด้วยพี่โฟนไม่ได้บอกว่าไม่ใช่ปัญหานะแต่มันคือคนละเคสแต่ว่าไอ้เคสกองกลางเนี่ยผมย้ำอีกครั้งว่าอย่าไปด่าเมสันเมาท์เมสันเมาท์ไม่ใช่คนผิดผมหมายถึงว่าเมสันเมาท์อะมันก็มีวิธีการเล่นที่มันถนัดในแบบของมันเองอย่างเช่นอยู่กับเชลซีเนี่ยก็มีวิธีการที่เขาใช้เมสันเมาท์ให้เป็นประโยชน์ในรูปแบบนึง
อืม อืม
นะครับซึ่งเมสันเมาท์เนี่ยอะตัดแดนกลางไล่บี้เชื่อมเกมด้านบนนะครับเป็นพลังงานตรงกลาง ซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหมมีแต่มันเป็นความจำเป็นอันดับแรกที่มันแต่จะต้องไปเดินดีลเมสันเมาท์ก่อนไหมไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าตามตรงคือวิธีการใช้เมาท์มันมีแต่เมาท์เหมาะสำหรับการเป็นตัวผู้เล่นที่มาแต่งโครงทีมที่มันแข็งแรงแล้วแต่ว่าตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวกระดูกสันหลัง
ถูกต้องถูกต้องเลยฉะนั้นก็นั่นแหละนะครับแล้วอาจจะมีเอ้ยก็ซื้อกลางรับอัมราบัตไปแล้วไงผมหมายถึงดีลที่มันวางแผนซื้อเป็นดีลสำคัญแรกๆไม่ใช่งานแก้ท้ายตลาด
อืม อัมราบัตเนี่ยงานแต้งานแก้แล้วอัมราบัตเนี่ยเขาเหมาะกับ
ซึ่งนั่นแหละ
ทีมที่เล่นเกมรับ
อืม
เล่นเกมรับคือถ้าเกิดสมมุติให้มายืนเบอร์6เนี่ยตายยังเขียดเลยเพราะที่ฟิออร์เนี่ย่เขายืนเป็นตัวรับคู่
ใช
วิธีการเล่นก็ยืนต่ำทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยก็เป็นบอลแบบบอลบัสเหมือนกันเป็นบอลแบบรับต่ำ
ใช่ ใช่
ดังนั้นเนี่ยพอมาเล่นในวิธีการเล่นเทนฮากเนี่ยมันก็เลยไม่แปลกว่าทำไมเขาไม่เข้าแล้วก็ยิ่งเจอบอลพรีเมียร์ลีกอีกที่มันถึงหน้าถึงหลังกันเร็วอัมราบัตที่เป็นนักเตะที่มีความเชื่องช้าไม่ค่อยคล่องตัวอยู่แล้วเนี่ยก็เลยไปไม่เป็นนะอย่างที่เราเห็นกัน
ใช่ อืม ถูกต้องนะครับก็ตามนั้นไป
หลายๆปัจจัย
จริงๆอะผมว่าผมกับอาร์มด้วยแหละเราเชียร์ไรซ์มาตลอดแล้วก็ความน่าผิดหวังคือเราตาม Declan Rice มาหลายปีนะอาร์มนะ
อืม
สุดท้ายเนี่ยเรายินดีกับอาร์เซนอลด้วยนะ แต่แบบพอเรามาดูแฟนอาร์เซนอลที่เขาแบบ พูดตรงๆคือชื่นชมพูดถึงสรรพคุณของ
จะให้ตังค์เพิ่มด้วยจะให้ตังค์เพิ่ม
Declan Rice อะ เออ เราก็รู้สึกเสียดายว่าแบบมึงกูตามมาหลายปีมากเลยอะคือดีใจด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไปอยู่ทีมคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ ก็รู้สึกว่าแบบแล้วทำไมเราไม่ได้วะทำไมเราไม่ได้ตัวมาวะคำตอบก็คืออะไรการเงินนั่นเองนะครับก็ลากไปถึงความผิดพลาดในตลาดซื้อขายผลก่อนๆก็ว่ากันไปตามนี้นะครับ
อืม